พี่จ๊ะ ฉันมีอะไรจะบอกพี่จ้ะ มีอะไร อะไรอีกล่ะ ฉันรำคาญจริงเลย อันนี้ฉันดีใจมากเลยนะจ๊ะพี่ ถ้าพี่ได้ยินแล้ว พี่อาจจะดีใจจนร้องไห้เลยก็ได้นะจ๊ะ โอ้ยในชีวิตฉันอะฉันแทบยังไม่ร้องไห้เลย เธอเป็นอะไรของเธอ พูดมาสิ ไหนมีเรื่องอะไรบอกฉันมา ฉันท้องจ้ะพี่ ฉันท้องกับพี่ พี่ได้ยินไหมจ๊ะว่าฉันท้อง ฮะ แหม แกไม่ได้ท้องกับฉันหรอก แกไปท้องกับคนอื่นหรือเปล่า ไม่จริงอ่ะ แกไปท้องกับคนอื่นแล้วแกก็จะมาโทษว่าแกเนี่ยนะท้องกับฉัน ไหนล่ะ ไหนล่ะ ไหนหลักฐาน ฉันไม่ได้ท้องกับแก เข้าใจไหม ก็ตอนนั้นพี่ยังบอกเลยอยู่ว่า ถ้าฉันท้องให้แม่ของพี่น้าของพี่จะรักฉันนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่ พี่อะนะ ก็ตกลงไว้แล้ว ฉันก็อุตส่าห์ตั้งท้องเลยนะจ๊ะ แกไปตั้งใจท้องกับหนุ่มที่ไหนหรือเปล่า แล้วก็มาโยนว่าแกเนี่ยท้องกับฉัน ฉันไม่รับ ฉันหมายถึงว่าฉันน่ะท้องกับผู้หญิงคนไหน แม่ฉันจะรับเป็นลูกสะใภ้ แต่เนี่ยมันไม่ใช่ลูกของฉัน เข้าใจไหม ฉันไม่รัก อย่ามาทำอย่างนี้กับใครอีกนะ ไหนล่ะ แกไม่มีหลักฐาน ก็เข้าใจแล้วเนาะ ฉันไม่ได้รักแก ฉันก็แค่หลอกเพราะว่าบ้านแกเนี่ยมีเงินเยอะไงล่ะ แต่ว่าถ้าแกท้องแล้วอะลูกของแกนะ มันไม่ใช่ลูกของฉัน มันจะออกมาหน้าตาดีขนาดไหน แล้วถ้าตรวจ DNA แล้วมันเป็นลูกของฉัน ฉันก็ไม่รับเหมือนกัน เพราะฉันไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้แกท้อง เพราะฉันแค่กุเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าฉันจะทิ้งแก หลังจากนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าแกมันตั้งใจท้องจริงๆ ไปตั้งใจท้องกับหนุ่มที่ไหนล่ะ แกบอกความจริงฉันมาอย่างนี้เลยนะ ถ้าฉันรู้ความจริง แกโดนตบแน่ พี่อย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะ ฉันน่ะท้องได้1 เดือนแล้วจ้า ฮะ แกท้องได้1 เดือนแล้วแกเพิ่งมาบอกฉันเหรอ นางตัวดี ต้องโดนฉันตบหน่อยดีไหมเนี่ย เฮ้ย แกนี่มันจริงๆเลย นี่ แกคิดจะทำอะไรลูกสาวฉันน่ะ อุ้ย คุณพ่อ นี่ เดี๋ยวไปเลยนะ ออกไป ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่ลูก ลูกไปท้องกับใครมา หนูก็ท้องกับเขาไงคะ หนูท้องกับพี่เอ็นค่ะ เสียใจทำไมพี่เอ็นพูดแบบนี้ แก ออกไปเลยนะ นี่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 โอ๊ยไปก็ได้ ไม่อยากจะอยู่หรอก
โอ๊ยอะไรออก
บอกไว้ โอ๊ย ไรไม่รู้ ฉันไม่อยากจะอยู่หรอกนะ ฉันจะบอกให้รู้ไว้เลย โอ๊ยไรไม่รู้ แม่เอ้ยพ่อ ฉันดีใจที่พ่อไล่มันออกไป ไม่ต้องร้องนะลูกสาวพ่อ ลูกไปท้องกับมันได้ยังไง ลูกก็รู้ว่ามันเป็นคนไม่ยอมรับใครง่ายๆอยู่แล้วอ่ะ แต่หนูก็ไม่นึกนี่จ๊ะว่ามันจะทำกับหนูได้ลงคอขนาดนี้ ลงคอลงไส้ขนาดนี้อะจ้า เอาลูกสาวแม่เป็นอะไรเนี่ยลูก ก็พี่เอ็นสิคะ หนูท้องกับพี่เขา พี่เขาก็บอกว่าหนูไม่ได้ท้องกับพี่เขาแล้วเขาก็บอกว่าหนูโกหก หนูไม่ได้โกหกนะคะแม่ หนูท้องกับพี่เอ็นจริงๆ เขาน่าจะไม่ชอบลูกแล้วแหละ ไม่เป็นไรนะ ท้องอยู่ ตามแม่มา เอ้ย ตามพ่อมาแล้วลูก นี่ เก็บข้าวของ แล้วก็เตรียมตัวไปกับพ่อซะ ไปไหนจ๊ะ พ่อจะพาฉันไปทิ้งเหรอ เปล่า พ่อจะพาลูกไปทำหน้าศัลยกรรมใหม่นะ ศัลยกรรมใหม่เหรอจ๊ะ ใช่ ลูกพร้อมหรือยังอ่ะที่จะไปอ่ะ หนูไม่อยากจะไปเลยจ้ะพ่อ ไม่อยากจริงๆนะ ผ่านไปเป็นเวลา8 เดือนก็ถึงวันคลอด โอ๊ยพ่อจ๊ะฉันปวดท้องอ่ะ โอ๊ยปวดท้องจังเลยจ้ะพ่อ โอ๊ยฉันปวดท้องพ่อฉันปวดท้อง โอ้ฉันปวดท้องมากเลยอ่ะ คลื่นไส้เหลือเกินโอ้ยลูกเดี๋ยวพ่อพาไปโรงพยาบาลนะไปเร็วไปเร็ว แม่ลูกจะคลอดไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ๊ยค่ะ เออคุณหมอคะโอ้ยจะคลอดแล้วค่ะ เอ้ยจะคลอดแล้วเหรอคะ มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวหมอช่วยนะ อ่ะเบงหน่อยเบง เบงหน่อยค่ะ เบ่งนะคะ ลูกแม่ ลูกแม่จะคลอดแล้วเหรอออกไปข้างนอกก่อนนะคะกำลังทำคลอดให้ค่ะ อุ้ยออกแล้วค่ะเบบีน่ารักจัง เออ เอ้ย เอ๊ะเป็นอะไรคะไหนหลานสาวฉันหลานสาวฉันน่ารักจังเลยอ่ะแล้วลูกฉันล่ะคะลูกคุณเสียเลือดเยอะมากเลยนะคะ โอ้ยหมอก็ไม่รู้ว่าหมอจะทำยังไงแล้วเดี๋ยวหมอต้องฉีดยาชิ้นดีแล้วล่ะค่ะ ฉีดยาก่อนปึ๊บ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 เดี๋ยวเข้าไป โอ้ยยาตัวนี้ ใช้ก็ไม่ได้นะคะสลบไปแล้วค่ะ อาการโคม่าหนักเลยค่ะคุณแม่เนี่ย มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น โอ้ยเมื่อกี้ลุกขึ้นมาแล้วก็สลบอีกแล้วล่ะคะเนี่ย โอ้ยฉันฟื้นแล้วค่ะคุณหมอ อ้าว แม่คะ ลูกรัก ลูกของแม่นะ เอ๊ะ คุณหมอ ทำไมหน้าฉันไม่มีกระฝ้าแล้วล่ะคะ ก็พอดีว่าหมอเนี่ยนะ เห็นมันรำคาญก็เลยฉีดยาแก้กระไปให้นะจ๊ะ อยากให้สวยอะเนาะ สวยเหมือนคุณลูก เอ้ยคุณหมอ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณแม่ยังไม่มีรองเท้าใส่เลยนั่นน่ะ ฉันให้รองเท้านะคะ ดีว่ารองเท้าคู่นี้ซื้อมา2 ปีเพิ่งจะได้ใส่ค่ะ ใส่ไม่ได้เท้าใหญ่ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วจะกลับอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ยคุณหมอ ใช่จ้า ลูกของแม่ นี่ไปซื้อของให้หลานก่อนสิตา ไปเร็วๆ อ๋อนี่ก็บ่นอยู่ได้ ฉันนี่เบื่อเมียฉันจริงๆเลยชอบบ่น หมอของเด็กรับฟรีใช่ไหม เอาอะไรไปก็ได้ ใช่ครับคุณตา เรียกฉันขนาดนี้ไม่เกรงใจเป็นลูกเป็นเก้าของฉันเลย ปึ้ง แล้วก็นมไปอีก แพมเพิร์ส เอาไปไหมไม่รู้ นี่มัน อะไร โอ้ยน้ำมันครีมบำรุง เอาไปเลยหนึ่ง นี่หลานฉันต้องแข็งแรง หลานฉันต้องแข็งแรง อยู่ฉันไปจนวันตาย เพื่ออะไร โอ้ฉันตายก่อนหลาน แน่เลย อ้าว นี่ ตาเตรียมเสร็จแล้ว ตาเตรียมเสร็จแล้ว ได้มาแล้วของฟรี มันไม่จริงในโลก มันของฟรีมันมีจริงในโลก มาค่ะ รีบไปกันเถอะ เอ้า นี่ไม่ตามมาล่ะ ตาแก เอ้า ทำไมบอกเลย ไปเร็วๆ ป้า ลูกของแม่หน้าตาดีจังเลย โอ้ยจะไปไหนเนี่ยลูก พ่อคะ มีอะไร หนูว่าหนูอะนะ จะไปแปลงร่างเป็นคนสวยค่ะ จะแปลงร่างได้ไงล่ะลูก เอางี้ไหม เดี๋ยวพ่อ จะลองไปปรึกษาคนที่ทำให้สวยไหมล่ะ ให้สวยทั้งกลางวันตอนกลางคืนเลย หนูขอไปซื้อชุดให้ลูกก่อนนะคะ จ้า ร้านเนี้ยเป็นร้านเปิดใหม่ ปึ๊บมาซื้อเสื้อผ้าให้ลูกค่ะซื้อค่ะฟรีเลย โอ้ซื้ออันนี้ฟรีหมดเลยเหรอคะใช่ค่ะวันนี้เปิดวันแรก ถ้าฟรีหมดเลยนี้ก็หวานดี โอ้โหชุดของลูกฉันนี่เอาไปเลย เอาไปหมดได้เลยนะคะคุณน้าไม่ต้องเกรงใจค่ะโอ้ยจริงเหรอคะเอาไปหมดมันก็เกินไปสิคะ เอาชุดของเด็กไปหมดได้เลยนะคะแบบนั้นนะคะไม่ค่อยมีคนมีลูกแบบเล็กๆค่ะงั้นไปก่อนนะคะถือได้ไหมนะคะถือได้ค่ะถือได้ นี่ลูกเดี๋ยวพ่อช่วยถือของเอาพ่อมาตอนไหนคะเนี่ยมานานแล้วลูก ป้าค่ะพ่อ โปรดติดตามตอนที่2